สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ วัดอรัญญเขตทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี พร้อมทำพิธียกยอดฉัตรซุ้มประตู โรงพยาบาลแม่สอดจัดการประชุม QA สัญจรระดับเขต โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อยประจำปีการศึกษา 2556 โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อยประจำปีการศึกษาที่ 2556 ค่ะ ที่อาคารชงโคโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับชมรมผู้ปกครองนักเรียน และคณะครูอาจารย์โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อย ประจำปีการศึกษา 2556 โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตร และมีนายไพรัตน์อินริราย ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีว่าที่ร้อยตรี ประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี นายกุลเครือวีระ ประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด นายสวัยมีเงิน สมาชิกสภาเทศบาล และผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมกว่า 100 คน การจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อยประจำปีการศึกษา 2556 ในวันนี้ เด็กนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับปฐมวัย หรืออนุบาลปีที่ 3 จำนวน 59 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้สึกที่ดี และเห็นความสำคัญต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับวัย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของการศึกษาในระดับปฐมวัย และส่งเสริมการศึกษาในระดับสูงต่อไปในอนาคต เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาความพร้อมทั้ง 4 ด้าน ซึ่งประกอบไปด้วย ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา สามารถเรียนรู้และอยู่ร่วมกันได้ในสังคมอย่างมีความสุข และมีความพร้อมที่จะรับการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับต่อไป และเพื่อให้ผู้ปกครองชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และมีความพึงพอใจ
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่กับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
อยากให้ทุกคนเลยนะครับ อนุบาล3นะครับ ครูสมทบของไม้หนึ่งตัวด้านบนเวทีครับ
ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จตั้งใจเรียนหนังสือ และอย่าลืมกลับมาเที่ยวหาคุณครูและน้องๆอนุบาลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับความน่ารักของนัก
โรงพยาบาลแม่สอด จัดอบรมแนวทางการตรวจสอบภายใน และการจัดทำโครงการการจัดซื้อจัดจ้าง และการเบิกจ่ายเงินตามโครงการต่างๆ ค่ะ ณ ห้องประชุมมรกตอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด โดยมีนายชำนาญซาโปร่ง รองผู้อำนวยการด้านการบริหาร โรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานในการเปิดการอบรม และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายงานของโรงพยาบาลแม่สอด เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ โดยมีนางปราณี สารวิทย์ เป็นวิทยากรจากสสจ.ในการอบรมครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการอบรมเพื่อประเมินประสิทธิภาพระบบการควบคุมภายใน เพื่อให้ทราบการปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทราบความเชื่อถือได้ของการปฏิบัติงานการบริหารด้านต่างๆ อาทิ ด้านพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้าง การควบคุมเก็บรักษา การเบิกจ่ายพัสดุ เพื่อเสนอแนะแนวทางแก้ไขปรับปรุง การปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผลยิ่งขึ้น โรงพยาบาลแม่สอดจัดการประชุม QA สัญจรระดับเขตค่ะ ณ ห้องประชุมเพชรชมพูอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้มีการจัดประชุม QA สัญจรระดับเขต ในพื้นที่เขต 2 โดยประธานในการประชุมคือ นางมยุรี สุขปัญญารักษ์ รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลพุทธชินราช พิษณุโลก และกล่าวต้อนรับคณะที่ประชุมโดยนายแพทย์ธวัชชัย เศรษฐสุพนา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอด โดยในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลเขต 2 เป็นการประชุมครั้งที่ 5 โดยจะทำการจัดการประชุมทุกๆ 2 เดือน และจะเวียนไปจัดการประชุมในจังหวัดที่เป็นเครือข่ายทั้งหมด 5 จังหวัดประกอบด้วย พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ เพื่อพัฒนาเครือข่ายในอาชีพการพยาบาล และให้การดูแลซึ่งกันและกันในวิชาชีพพยาบาล ให้มีการพัฒนาด้านการบริการไปในแนวทางเดียวกันทั้งเขต โดยจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในความแตกต่างของแต่ละจังหวัด รวมถึงปัญหาต่างๆด้วย โดยอยู่ภายใต้นโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และวิชาชีพอื่นๆ ให้มีการพัฒนาไปด้วยกันเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนเป็นที่สุด
ค่ะดิฉันนางมยุรีสุขุปัญญารักษ์นะคะ พยาบาลวิชาชีพขณะนี้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะ วันนี้มาทำหน้าที่เป็นประธาน เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาล เขต2นะคะ ทีนี้วันนี้เรานั่งกันอยู่3คนที่ด้านข้างดิฉันนี่คือคุณพี่พัฒนาพึ่งสิริซึ่งท่านเป็นรองประธานในการพัฒนาคุณภาพของคณะกรรมการชุดนี้ส่วนด้านนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็
คุณพนิดาขอเมือง
คุณพนิดานะคะ
หัวหน้า
ก็เป็นหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดหน้าที่เรานั่งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ การประชุมในวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมครั้งที่5ของคณะกรรมการชุดนี้ ซึ่งเรามีการหมุนเวียนการจัดการประชุมอย่างต่อเนื่อง โดยมีช่วงว่างกัน2เดือนเราจะพบกันทีเพื่อพัฒนาเครือข่ายในวิชาชีพทางการพยาบาลของเรา ในส่วนอื่นๆให้พี่ช่วยให้พี่พัฒนาช่วยนำเสนอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
โอเคค่ะ จริงๆแล้วการประชุมในแต่ละครั้งเขาเรียกว่าการประชุมสัญจรนะคะเราก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวัดในเครือข่ายทั้ง5จังหวัดซึ่งมีพิษณุโลกตากเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์นะคะเนี่ยเราก็แต่มีโรงพยาบาลทั่วไป7โรงเราก็จะเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพในการดูแลวัตถุประสงค์อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องการที่จะรวม ดูแลซึ่งกันและกันในวิชาชีพการพยาบาลเนาะให้มีการพัฒนาด้านคุณภาพการบริการพยาบาลให้ไปพร้อมๆกันในแนวทางเดียวกันทั้งเขตนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ผู้รับใช้บริการเนี่ย หมายถึงคนไข้ก็ดีญาติก็ดีนะคะได้รับบริการพยาบาลที่มีคุณภาพนะคะทั้งเขตเราเนี่ยค่ะมันจะไปการพัฒนาจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อซึ่งเกี่ยวข้องกับบริบทเกี่ยวข้องกับจังหวัดที่มีอยู่เนี่ยเพื่อพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ของการพยาบาล
อืมค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยดีไหม
ในแต่ละครั้งที่เราจะมีการประชุมเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่นในเรื่องของตามหัวข้อของ service plan ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดัน เรื่องการสูบบุหรี่แล้วก็เรื่องการบันทึกทางการพยาบาลนะคะแล้วก็เรื่องโรคไตเนาะซึ่งเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนแม่และเด็กนะมีแม่และเด็กด้วยซึ่งเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนแบ่งกลุ่มกันในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของ
แม่และเด็ก
ทั้ง5จังหวัดของพวกเรา
ซึ่งในการประชุมเนี่ยเราก็จะทำตามคือล้อกับนโยบายใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขและก็เขตบริการที่2ของเราอยู่ในทุกๆเรื่อง ซึ่งตอนนี้เขาจะเน้นเรื่อง Service Plan จะเป็นใหญ่ซึ่งมีอยู่ 11 สาขาโรค ตรงนี้ ก็คือทุกครั้งที่เรามีการประชุมเนี่ยส่วนนี้เราก็จะเป็นตัวสนับสนุนนโยบาย หมายถึงว่าเวลาเรามีการพัฒนาอะไรเราก็จะไปล้อไปสอดคล้องกับการพัฒนาของแพทย์และวิชาชีพอื่นๆในเขตบริการที่2ของเราค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาจะได้เน้น การพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลชุมชนหรือรพสตอย่างเงี้ยค่ะให้มีการพัฒนาไปด้วยกันเหมือนประมาณว่าเป็นพวงของการบริการสุขภาพทั้งนี้ทั้งนั้นเลยผลประโยชน์สูงสุดเลยค่ะขึ้นอยู่ที่ได้รับคือประชาชนเพื่อให้มีสุขภาพดีตามวิสัยทัศน์ของกระทรวง
คือประชาชน แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยในการจัดการของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเราไม่ได้ดูแต่ผู้ป่วยและประชาชนแต่เราหันกลับมาดูวิชาชีพเราด้วยเรามีการคัดเลือกคนที่เราจะต้องไปคัดเลือกในระดับเราเป็นข้าราชการดีเด่นเป็นพยาบาลวิชาชีพดีเด่นและก็ในหลายๆวิชาเครือข่ายวิชาชีพของเราเช่นสมาคมพยาบาลสภาการพยาบาลพวกนี้ก็จะถูกคัดเลือกโดยระดับคณะกรรมการชุดนี้ก่อนที่จะไปเข้าในระดับประเทศเพื่อจะ
อืม
เป็นตัวแทนที่จะ
ทำคุณประโยชน์
ส่งเสริมคนดี
ใช่ค่ะ
ให้ได้รับ
อืม
มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ว่านอกจากเขาทำได้ดีแล้วเนี่ยเป็นอันนี้เป็นแรงจูงใจ ให้สำหรับคนอื่นๆด้วยว่าให้สามารถอะไรนะทำดีแล้วก็ได้รับการชมเชยยกย่องเงี้ยค่ะ
มีคนชื่นชม
อืม
เนาะ ทั้งคัดตั้งแต่ระดับโรงพยาบาลนะคะมาถึงระดับจังหวัดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของวิชาชีพไปสู่ระดับเขตเพื่อเข้าประกวดในระดับประเทศเนี่ยค่ะ
อื
เราอาจจะพูดถึงโรงพยาบาลชุมชนน้อยไปนิดไหมคะ เพราะจริงๆในคณะกรรมการชุดนี้เรารวมชุมชนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่มีแต่ในโรงพยาบาลในตัวเมือง แต่ทั้งชุมชนทั้งเขตเราใน5จังหวัดก็ร่วมกันหมด เป็นคณะกรรมการชุดใหญ่
เราจะมีตัวแทนของ โรงพยาบาลชุมชน ตัวแทนของโรงพยาบาลรพสตหาโรงพยาบาลสถานีระดับตำบลเนี่ยเนาะมาเป็นตัวแทนเป็นคณะกรรมการในการประชุมด้วยดังนั้นเวลาการพิจารณาอะไรต่างๆ เราจะทั่วถึง วิชาชีพเนี่ยนะจนถึงระดับเล็กสุด ให้การคัดเลือกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ก็จริงๆแล้วในส่วนของ AEC ที่จะเกิดขึ้นในปี 58 ส่วนของพยาบาลเองก็จะได้เตรียมในเรื่องของบุคลากร
แม่สอด
ก็คือในเรื่องของภาษา ซึ่งเราจะส่วนใหญ่เราก็จะติดต่อชายแดนพม่าเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
วัฒนธรรม
เราก็จะเรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษและก็พม่า เราก็มีหลักสูตร หรือว่าเรามีกำหนดในการอบรมเจ้าหน้าที่เราระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สองก็เตรียมในเรื่องของบริการเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าจริงๆแม่สอดไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เราจะรับเกี่ยวกับคนต่างชาติอยู่แล้ว ทีนี้ก็ การบริการเนี่ยเราก็จะมีการจัดระบบบริการ เช่นในเรื่องของคนต่างชาติเราก็จะมี คุณหมอพยาบาลที่เป็นทีมของคนพม่าเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการตรวจผู้ป่วยนอกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะแยกไปอย่างนี้ อันนี้ก็คือการเตรียมนะส่วนเรื่องของอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ในการแยกที่ว่าเราจะรับยังไงในการรับผู้ป่วยเนี่ยอนาคตที่เราวางกันไว้ก็คือเราอาจจะมีการแยกส่วนบริการเป็นตึกโดยเฉพาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก 2-3 ปีข้างหน้าค่ะ
เราใช้แม่สอดเป็นตัวหลักสำหรับเขตนี้ เพราะว่าเป็นจังหวัดเป็นชายขอบของเขตพอดี
เน้นชายขอบ
ซึ่งจริงๆมันเป็นนโยบายของเขตตั้งแต่ปีเก่าๆแล้ว ก็คือที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยจะมีคณะทำงานเข้ามาเชื่อมโยงอยู่
วัดอรัญญเขตทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมทำพิธียกยอดฉัตรซุ้มประตูค่ะ คณะศรัทธาวัดอรัญญเขต เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี พร้อมทำพิธียกยอดฉัตรและพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนซุ้มประตู โดยมีพระครูขันติอรัญญกิจ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระภิกษุสามเณรวัดอรัญญเขตทุกรูป และคณะศรัทธาวัดอรัญญเขตนำโดยนายขจร เสนชุ่ม ประธานคณะกรรมการฝ่ายฆราวาสร่วมกันจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี พร้อมทำพิธียกยอดฉัตรและพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนซุ้มประตู เพื่อให้ซุ้มประตูโขงได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยมีกำหนดการในวันที่ 22 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาทำการแห่ขบวนยอดฉัตรและพระพุทธรูปประจำวันไปรอบเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด และในวันที่ 24 มีนาคม 2557 เวลา 5 นาฬิกาทำพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูปประจำวัน และในเวลา 9 นาฬิกาทำพิธียกยอดฉัตรและพระพุทธรูปประจำวันขึ้นประดิษฐานบนซุ้มประตู หลังเสร็จสิ้นพิธีการจึงร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวในช่วงนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
တုံညာကလွဲပြီးဘာတစ်ခုမှမရှိခဲ့ရှိစဖို့ခက်ခဲငါရဲ့ပန်းနိုင်လေအခုတော့အားလုံးပျက်စီးသွားပြီပဲကြိုးစားပြီးကြော်ပြန်လဲငါတရှုံးနေပဲအိမ်မက်တစ်ခုလိုရွယ်နေနေစေ။
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။
สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่กำลังติดตามชมรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านอยู่ กับทางรายการของเราในขณะนี้ วันนี้ทางรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านอยากจะนำคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้เป็นบทสนทนากับทางรายการอีกบทหนึ่งเช่นคำว่า อโลโลผู้ชีลา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่ามีงานให้ทำไหม หรือมีงานทำไหม ในประโยคนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้นำไปฝึกพูดคุณผู้ชมก็ไม่ยากที่ในการจะออกเสียงเพราะเป็นประโยคสั้นๆแล้วสามารถที่จะสื่อภาษาให้กับเจ้าของภาษาได้อย่างเข้าใจได้อย่างถูกต้องทีเดียวคุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสก็ลองนำไปฝึกพูดดูแล้วคุณผู้ชมก็จะสามารถใช้ภาษาพื้นบ้านของเราได้อย่างถูกต้อง สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าเมงกลาบะสวัสดีครับ
အယောင်ဝဲလေတောနဲ့တောင်ဆွဲလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းနေရှိလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းနေရှိမူ
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง ขอความร่วมมือป้องกันไฟป่าและงดเว้นการเผาวัชพืช ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี จังหวัดตากจะประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรง และจากการเผาวัชพืชของเกษตรกรเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน รวมทั้งมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน จึงใคร่ขอความร่วมมือในการงดเว้นการจุดไฟในป่าทุกกรณีโดยเด็ดขาด รวมทั้งควบคุมการเผาวัชพืช หากมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูก จะต้องมีการทำแนวกันไฟ และควบคุมการเผาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ลุกลาม หากพบเห็นไฟไหม้ป่าหรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยดับ หรือแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่า หรือโทรสายด่วน 1784 และ 1362 หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 15 ปี ปรับไม่เกิน 150,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
รณรงค์หยุดเผาขยะเพื่อลดปัญหาหมอกควัน ลดปัญหาสุขภาพ ลดอุบัติเหตุ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หยุดลักลอบจุดไฟ เผาเศษหญ้าแห้ง เศษขยะในชุมชน หมู่บ้าน และตามถนนหนทางต่างๆ รวมทั้งริมข้างทางรถไฟโดยเด็ดขาด เพราะจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควัน
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ คนในชุมชนควรช่วยกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง หรือเตือนยับยั้ง อย่าให้จุดไฟเผาไร่ เผาขยะ หรือจุดไฟเผาป่า สำนึกถึงส่วนรวมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ประกาศ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้กำหนดการเปิดรับสมัครนักเรียนในปีการศึกษา 2557 เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยมีการจำหน่ายใบสมัครและรับสมัครณโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2557 โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้ ประเภทโควต้า รับสมัครวันที่ 17-21 กุมภาพันธ์ 2557 ประเภทความสามารถพิเศษ รับสมัครในวันที่ 20 และวันที่ 21 มีนาคม 2557 ประเภทนักเรียนทั่วไป รับสมัครในวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2557 และนักเรียนทุกประเภทจะทำการสอบพร้อมกันในวันที่ 30 มีนาคม 2557 ประกาศเทศบาลนครแม่สอด รับสมัครสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด พ.ศ. 2557 จึงประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด จำนวน 22 ตำแหน่ง 30 อัตรา ผู้ประสงค์จะสมัครสอบให้สมัครสอบแข่งขันได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2557 ถึงวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2557 ในวันและเวลาราชการ ณ อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ได้จัดบรรพชาสามเณรและธรรมจารินี ภาคฤดูร้อนประจำปี 2557 รุ่นที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 20 เมษายน 2557 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยรับสมัครนักเรียนชายและหญิงอายุตั้งแต่ 9 ปีขึ้นไปประมาณ 190 คน โดยมีพิธีบรรพชา ณ สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2557 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-821-7245 และ 083-778-4016 ประกาศ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตร รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ศูนย์การเรียนรู้ จังหวัดตาก เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยวิธีการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา เดินทางมาสอนโดยตรงที่ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนสรรพวิทยาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดตากแม่สอด ได้เปิดทำการรับสมัครนักศึกษาใหม่รุ่นที่ 8 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2557 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวันเสาร์และอาทิตย์ ณ สถานที่รับสมัครโรงเรียนสรรพวิทยาคม อาคาร 2 ห้อง 228 และ 238 ติดต่อผู้ประสานงานคุณน้อย โทร 081-043-4498 ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สถานที่รับสมัครณเทศบาลนครแม่สอด กองวิชาการ ติดต่อผู้ประสานงานคุณแววดาว โทร 090-458-6355
ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี 2556 ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2556 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร www.rd.go.th ตลอด 24 ชั่วโมง จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2557 เวลา 22 นาฬิกา.